สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่แหม่มก็เข้าครัวกับน้องหลุยนะ มาลีมันเป็นยังไงไม่มาช่วยแม่ทำ
เมาเหล้าอ่ะ
นานตามสเต็ปทุกคนเมาเหล้าเมายาแม่ยังเบื่อเลยทุกคน
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้ วันนี้แม่ก็กับน้องหลุย แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งก็คือดี้ซูนจะมาช่วยแม่ทำอาหารรีวิวกินไปพร้อมๆกันกับท่านผู้ชมนะคะทุกคน วันนี้แม่แหม่มจะเสนอเมนูตำกุ้งสดแซลมอนนะคะทุกคน วันนี้แม่แหม่มจะทำวิธีตำตำตำเราจะมาเริ่มทำตำกุ้งสดแซลมอนกันนะคะทุกคนนี่นะ อันดับแรกเราก็ต้องเปิด ใส่พริกเอาเผ็ดๆเลยเนาะหรือบอกกินเผ็ดได้แม่แหม่มจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบหรือมันกินเผ็ดไม่ได้อะแต่แม่วันนี้จะสุดยอดหลุยบอกได้ แม่จะจัดไปขั้นตอนแรกมาใส่กระเทียมลงไปเอาใส่จักกำมือหนึ่งกันพริกสด น้ำตาลปี๊บใส่ไป ประมาณนี้แหละ นี่ บีบไปโลด จวกจวกจวก เป็นไงหลังเงาเฮาฟาดหอมหอมทะลุกล่องเลยท่านผู้ชม ไป มะเขือเทศเฮา ใส่ลงไป ไป อืมไป ขั้นตอนต่อไป ขยับก่อนเช็ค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 น้ำปลาร้าครัวแม่แหม่มนะคะทุกคน ใส่ลงไปรสปื๊ด หนึ่งกระบวยสองกระบวยสามกระบวย พูดอะปาดถู น้ำลายไหลบ่ ไปลงไปเลยแซลมอนเฮาปื๊ด เออ อืมแซลมอนแซลมอนกุ้งสุกคนกุ้งหลุยสะใจหลุยเลยแหละมือนี่ โอ้โห
โคตรเยอะ
โอ้โหโอ้โห ป๊าดมันก็เต็มล้นครกเลยทุกคน ยั่วจ้า แซลมอนกุ้งสดยั่วๆจ้า อืม ตากล้องน้ำลายไหลรู้เลย ตากล้องน้ำลายไหล โอเคนะคะได้ทีละเด้อนี่มาดิเฮ้ามาเนี่ย
มาครับแม่
มา
ขึ้นสวรรค์
ลงไปจ้าลงไปจ้าเออจับตูดหน่อยจับตูดหน่อยปืด โอ้โห เป็นไงทุกคน ตำแซลมอนกุ้งสดเฮ้าเป็นไงล่ะกุ้งเด้งๆตัวใหญ่ๆโอ้โห น่ากิน
จำเลยครับ
ลุยกับท่านกินข้าวทุกคนไม่เฮ็ดคลิปน้ำแม่มาลี่กับติดจิตเหล่าติดยาบ่ได้สนใจแม่เลยทุกคน ก็เลยเอาดีซุนมาซอยเห็ดกะ
อ่า ของโปรดแล้วของโปรดแล้ว
น้องหลุยอ่า
ของโปรด
อันนี้เป็นของโปรดน้องหลุยเด้ตำกุ้งสดแซลมอนหิวหลาย
ครับ
เอาลงมือเลยบัดนี้เฮาลงมือหลุย
เอากินเลยไหม
นี่ขนมเส้นแกะลูกหลาแกะ
โอเคครับ
เอาละครับ
อืม เอานี่ เออล่องไปล่องไป
เป็นไง
อืม
อืมเป็นไงล่ะ
โคตรครับ
เป็นยังไงอาการ
กลับมาครับ
อันอันนี้เซ็ก ไป
อืม
มาถูก
โคตรขม
มะละเนาะมันก็ขมตัว
อืม
มึงก็จะกินมะละตัวกินแตงนั่น
ผมขออนุญาตลองแซลมอนนะแม่
เอาลวด
อืม
เอามือเนี่ยหลุยน้องที่แสบเนาะ
ครับ
อืม แต่ว่าไม่อยากสูงนะหลุย
อืม
อืมนี่แหละทุกคน
กินให้หมดเลยไม่ต้องเหลือให้ตากล้องหรอกแม่
โอ้ยนี่ตัวตากล้องกินกันไหม โอ้โห
ครับ
อืม โคตรตัวใหญ่ ใส่มือเลย
เอามือเลยครับแม่
โอ้ยนั่นแหละดีเลยแซ่บ
ได้เลยครับ
อีสานลูกทุ่งคนจีนมาอยู่กับแม่
เอา
เป็นคนอีสานกับแม่เลยกินมือแซ่บ
เอาเอาน้ำปลาร้าราดหน่อยไหม
อืม
ดาว
มา
ดีสุดเป็นคนจีนเลยทุกคน
ได้ฮะ
มาอยู่กับแม่ก็เลยเป็นคนอีสานพะนะ
อืม
ติดใจเลยติดใจปลาร้าแม่เลยอะ
อืมนั่นแซ่บแม่พากินยังไงก็กินน้ำแม่เนี่ยแม่คนอีสานเนาะแม่บอกใส่มือก็ใส่น้ำแม่
เขาเรียกอะไรนะแม่ขนมจีนนะ
อืมขนมจีน
อ่า
อืมของดีน่ะทั่วนี่ นี่ อืมผมว่าท่าน อืมนี่เป็นเสื้อไอ้ลุย
มันไม่ขมมากมันก็ขมอะ
นี่ทุกคนโคตรกุ้งเนื้อฉ่ำๆมันหวานอู้ยจะเป็นแซ่บ เลยตักเลย
ร้านไหนจะมีเนี่ยให้ตัวใหญ่ขนาดนี้เนาะแม่เนาะ
แม่มเอาเริ่มแล้วเริ่มไปแล้ว
แซ่บครับ
ไม่บอกฟังเลย
โคตรหนึบอ่ะ
เอาแซลมอนจังเลยทุกคน
โคตรสดเนาะกุ้ง
อือหือ น้ำมดขวดเลยทุกคน
อันนี้ อันนี้ถือว่าไม่เผ็ดมากนะจากหลายๆเมนูนะแม่เนาะถือว่าโอเคอยู่
อืมอืม อืม
รอบที่แล้วเผ็ดเผ็ดกว่า
ใช่ไหม
ครับรอบที่แล้วเผ็ดกว่า
ใช่ไหมอืม
ยอดแต่นี่เป็นปกตินะผมแต่ผมมากินเผ็ดไม่ค่อยได้นี่คือรสชาติปกติเลย
อืมคนเจ๊กคนจีนเนาะก็กินแบบบางทีแบบ แจงกลับได้หลาย อืมไงหรือ
เผ็ดไหมเลย
ได้เหรอ
โคตรแซ่บอ่ะ
อืม
อืม
โอ้โหหรือกินโชว์ดิ
อืม
กรอบ
นักสลัด นี่สูตรกินน้ำจะหมดขวดแล้วทุกคน
อร่อยมากอร่อยมากครับแม่ถึงใจจริงๆรสชาติ
สังเกตดูไง เพชรบาทลูกลูกคนแจ็คคนจีนนะว่าไง อืม ท่านผู้ชมเนาะแม่แม่ลูกอีสานเนาะกินได้สบายอยู่แล้วดีสู้เป็นคนแจ็คคนจีนโอ้ยมาอยู่กับล่าวกันตายคนแล้ว ตายแท้ๆแม่แม่มสู้ตายไป
ผมตั้งแต่มาอยู่ครัวแม่แม่มากินเผ็ดได้เยอะขึ้นเลยนะครับ
ลูกแม่ต้องสู้ๆอืม
โอ้ราดราด
อืมยังไงหรือ
จุกพอดี สิบกว่าตัว
โอ้โห
กินสิบก็ตัวแล้วนะ หิวหลาย
เอ้ยหลุยลองแซลมอนมั้งดิแซลมอนหน่อย
มันตัวใหญ่หนูเนาะ
แซลมอนหน่อยหลุย
อืม
อืมโคตรอร่อยเนาะ
อืม
หวานฉ่ำพอดีเลย
พี่ตัวรีสู้เด้ทุกคนเลย
อ่ะ สู้ต่อครับสู้ต่อ
เอามีขวดนึงแต่ไม่ได้กินอยู่
ขอบคุณครับแม่
เอาลูกคนเจ็บคนจีนมาทรมานเว้ยไม่แม่มกระดาษเนาะ
แซ่บเลย
มันละ ไม่แม่สบายเบื่ออีสานเนาะ
โคตรสุด
อืม อืม อืม
อืม
อิ่มพอดีท้องท้องป่อง
เฮ้ยอิ่มเร็วว่ะ
มันเป็นสิบก็ตัว
อิ่มเร็วว่ะ
ปองปองเนาะ ให้ลุยบอกว่าอร่อยเพราะว่ามันไม่เผ็ด
ไอ้หลุยจะยอมสู้
แม่มันสู้ตาย
จุกเลย
ยี่เผาจุกไหม
ครับ
อืม อ๋อมาครับต่อ
ลุย อีสานต้องลุยแม่ก็ดีสุด
มาครับ
ลุยต่อฮะ เพิ่มข้นแก้เผ็ดดีมันเผ็ดไหมแม่ก็ต้องใส่บางนั่งนั่งบีบลงไป
มารีโคตรพลาดนะครับวันนี้
แมน
โคตรอร่อย แม่ไม่กินน้ำเลยสักหยดอ่ะโคตรโหดอ่ะ
กินบ่ได้ถ้ากินมันสิเผ็ดเข้าใจบ่กลวิธีกินอันนี้มันใช่เขาต้องกินแบบนี้ไปก่อนเรื่อยก่อนนะ
อ๋อ สารเนี่ย
อืม แม่ใส่มือได้แม่ เอาลูกคนจีนมาทรมาน มันจะจื้อเนาะ อันนี้ แม่ซื้อกุ้งมาสองกิโล
อ่ะ
โลสามร้อยห้าสิบกับเป็นเจ็ดร้อยแซลมอนอีกห้าร้อย หาลูกหกร้อยนี่แหละประมาณนี้แหละ
ตีไปเกือบพันห้าเนาะแม่เนาะ
ประมาณนั่นแหละ
ผักผักอะไรอีก
เออประมาณนั่นแหละกับบ่หลายดอกทุกคนใครบ่มีแซลมอนก็ตำตะกุ้งก็ได้ตำไม่ยังก็ได้
อืม
อันนี้ไม่อยากกินเนาะ ป้าสิมากินก็มารีแหละมารีมันสึกแห้งเราแห้งยา
นี่ก็นี่น้องๆก็แบบเม้นมาได้นะครับก็คือเนี่ยแม่ลงทุนเยอะขนาดนี้ขนาดคลิปพวกผมมายังไม่ลงทุนเยอะขนาดนี้นะจริง
อืม แม่
แม่ลงทุนมากจริง
สำหรับคนดูแม่ลงทุนตัว
ใช่ฮะ
ว่า กินไปรวด
แม่รอบหน้าผมอยากกินเนี่ยกุ้งแม่น้ำมากุ้งแม่
ถ้าถูกอยากกินไก่แถวกุ้งแม่น้ำพะนะเอาสองตัวได้เนี่ย
เรื่องจุกก็ไม่เท่าไหร่แม่ทนเผ็ดได้ไง
ลูกอีสานแม่เนาะไปสองตัวได้เนี่ย
อุ้ย
อือ
แล้วถ้าถ้าแบบคนเอาไปทำตามเนี่ยถ้าไม่กินเผ็ดก็คือก็ไม่ต้องใส่พริกเลยใช่ไหมฮะ
แม่
อืม
ตำอีหยังกับสร้างทำเป็นมันกับแซ่บ
อ่าครับ
แซ่บเผ็ดส่วนตัวแม่นะบ่แซ่บ
คือพี่ คือผมมากินได้พี่กินได้นะเว้ยแต่แบบหมายถึงว่าพริกน้อยกว่านี้ประมาณครึ่งหนึ่งกว่านี้ผมยาวเลยแต่คนอีสานเขาต้องกินอย่างนี้ครับแต่หลุยส์เก่งนะกินเผ็ดได้เยอะผมอีกหลุยอะ
แม่ แม่ มันกุ้งมันสิบยี่สิบตัวหรอวะ
ใช่ฮะ อืม อันนี้กินกันไปกันเยอะมากนะดูยังคูนอยู่เลยเนี่ย
มันหลายเนาะ
ใช่ฮะถ้าเอาไปทำตามนะเอาผมพูดจริงนะถ้าเอาไปทำตามจริงน้ำปลาร้าอื่นไม่ได้นะต้องนี่ถ้าอยากรสชาติเหมือนจริงต้องนี่เท่านั้นนะ
อื มใช่สุดยอดสุดยอดสุดยอด
นี่ ต้องนี่เท่านั้นนะครับผมบอกเลยนัวมากปลาร้า มาครับโอ้โห คลิปวันนี้วันนี้
อืม
อร่อยมากครับแม่
เขาก็กินหลายเลยทุกคนพี่ตัวน้องลุยน้องลุยกับจุกกินไปยี่สิบตัว
อ่า
อีตนดีสู้แม่กินน้ำมันไปสองขวดเป๊ปซี่อีกแม่โอ้ยเอาลูกคนกินมาทรมานทรกรรมทุกคน
อ่า
อยากมาเฮ็ดคลิปซอยแม่เพราะว่ามารีกับติดเหล่าติดยามันบอกนอนจากทุ่มนี่บอกบอกท่านผู้ชมไปดู
อ่านอนสี่โมงเย็นวันนี้ครับ
ปาดบนสี่โมงเย็นมันสิตื่นตอนไหนละบัดเนี่ย
สี่ห้าทุ่มวะแม่
ผู้หนามกับไม่เวลาให้คลิปให้แม่ผู้ใดอยากให้มารีมาเฮ็ดคลิปน้ำแม่ก็คอมเมนต์มาเด้อแม่สิเอาโตมาให้ได้
อ่า ใช่ไปตามที่บ้านเลย
เนาะ ไปลุยเลยบ่ไปกระทืบเลยบ่
ใช่ฮะ
เนาะ
ใช่ครับ
ลุยมันเป็นยังไงอากาศบอกให้แม่ฟังดู
เมาครับ
นั่น เมาสมือเลยติ
เมาใครวะ
ใช่ครับ เมากับพี่ดี้แต่พี่ดี้มา
มาก้าหัวหน้าแก๊งก้าลูกน้องซ้ำกันทุกคนโอ้ยโทษกูโทษมึงอยู่กะจังไดกะบ่เป็นหยังดอกกะมีดีสู้แล้วกันน้องลุยมาซอยเฮ็ดคลิปเนาะเออสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
subscribe ให้แม่แหม่มหลายๆล่ะกะอย่าลืมอุดหนุนน้ำปลาร้าครัวแม่แหม่มเด้อทุกคนมันนัว
รสชาตินัวมากครับผมบอกเลยจริง
มีไว้ติดครัวนัวติดใจ
อ่า
นะคะแล้วก็มีบาร์โค้ดเนี่ยสแกนจ่ายได้ทุกคน
อันนี้สโลแกนใช่ไหมแม่อ่าหรือพูดสโลแกนหน่อยอ่าถือสโลแกน
แมน อ่ะ บอกด้วยโปรโมทให้ท่านผู้ชมซื้อซอยแม่ด้วย
อ่า อ่า เดี๋ยวสาวๆ
อือนั่นเอาพ่อไปทั่ว
เอาพูดด้วยสิ
มันคือยังไงเอ็มมี่ครับมันคือยังอาการ
น้ำปลาร้าครัวอีแหม่ม
โว้
ไม่ใช่ไม่ใช่
เต็มยศเต็มหวานเลย
ไม่ใช่ นี่ แต่อันนี้ไม่ได้นี่มีติดครัวนัวติดใจอ่ะน้ำปลาร้าแม่แมม
เต็มยศเลยทุกคนเอาไหม
อ่ะหนึ่ง
มีติดครัวนัวติดใจ
น้ำปลาร้า
ครัวอีแหม่ม
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงล่ะทุกคนเออสนใจสั่งซื้อได้ที่ไหน
ที่ไลน์ครับ
อ่าอ่าส่งไปให้ท่านผู้ชมดู
ไลน์ที่แปะไว้เลยครับ
ที่ไลน์หรือไม่ก็ถ้าใครคอมเมนต์สนใจนะก็คือส่งที่อยู่อะไรมาเลยพิมพ์มาเลยกี่ขวดอะไรอย่างงี้อ่า
โอเค อ่า add ไลน์มาจะมีแอดมิน
ใช่ครับ
อ่าแอดมินตอบตลอด
อ่าแอดมินตอบตลอดนะคะอ่าตอบตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ ทักไลน์ add ไลน์มา
ใช่ครับ
เนาะอ่าสำหรับคลิปนี้เราก็ลาท่านผู้ชมไปเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะสวัสดีค่ะ
อ่า ครับ
ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายรักนะคะทุกคน